พี่น้องป้องไปอาหารที่กิน อาหารที่กิน ฮะเฮ็ดจะได้สิกินเบิดพี่น้องแล้วมึงปลาโตบักใหญ่ ปลาดุก ย่างหอมๆ ปลาดุกย่างหอมๆน้ำจิ้มโอ้น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดพี่น้องแล้วมึง ข้าวเหนียวห่อเดียวส้มตำนี้เรากินได้นะคะแต่ว่าเขายังไม่กินปลาร้าทุกคน ยังไม่กินปลาร้า นะฮะร้านค้าร้านขาย อันนี้น้องๆร้านนวดนะคะร้านนิดานวดไทย มาพ้อกันอยู่หน้าหาดมื้อนี้เพิ่น day off นะคะน้องๆเขา day off วันหยุดของเพิ่นก็เลยมานั่งกินปลาเผาอยู่หน้าหาด เคยไปนวดนำเพิ่นก็เลยรู้จักกันก็เลยจำได้ นี่หน้าหาดนะคะทุกคนช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆบ่าย 3 โมง เบิ่งพี่น้อง วอลเลย์บอล ชายหาด เขาก็สิมี ตู้เพลงมีหยังมาเปิดอย่างดีพุ่นเด้อพี่น้องนั่นเล่นฮอดค่ำฮอดมืดพุ่นเด้ เรือใหญ่อยู่ตรงนั้นไปแล้วพี่น้องมากินข้าวน้ำเยบนบัดนี้ กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน คนเดียวก็เฟี้ยวได้แม่นบ่ มาคนเดียวก็เฟี้ยวได้กินได้เยอะนั่นเนาะ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ น้องเขาว่าไม่มีเพื่อนเหรอวันนี้สันบ่มีเพื่อนมานำบ่ยายบ่มีมามื้อนี้ บ่มีผู้ใดว่างเลยผู้บ่าวผัวบ่าวก็บ่ว่าง <laughs> ผัวบ่าวก็บ่ว่างเพื่อนสาวก็บ่ว่าง เพื่อนบ่สาวก็บ่ว่าง ก็เลยต้องฉายเดี่ยวนะทุกคน ชีวิตชิวๆคนเดียวก็เฟี้ยวได้เอาอะไรมากมาย มื้อนี้อากาศแบบนี้เล่นน้ำหนาวเด้ เมื่อวานนี่ลิ้น ช่วงแรงๆบอลวินบอลเป็นลิ้นธรรมดาแบบพายุมาปิวแล้วนี้ละนะพวกนาหาดลิ้นเนี่ยแล่นขึ้น งานพี่กับเฝ้านั่งวิ่งกลับบ้านเลยเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานมันไม่แดดเด้มันไม่แดดอยู่แต่ว่า มันมาแป๊บเดียวไงบึมบัมบึมบัมมามันมืดมาแต่ทางกระทู้ พี่น้องเห็นเม่นบ่ พี่น้องเห็นเม่นที่มันบาให้เยบนบ่ น่าเกลียดไหม อีกอกร EKK แต่ความหมายก็คืออีกะหรี่นั่นแหละ เป็นอะไรมากไหมเธอ เธอเป็นอะไรมากไหมกับฉันเนี่ย ถามตรงๆ ถามตรงๆว่าเธอเป็นอะไรมากไหม คลิปใดก็คลิปนั่น ได้บนน่ะเอาคอมเมนต์นั่นหรอซื้อได้พี่น้องอีเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอีหยังนะจิตใจโสมมโสโครกต่ำตมมาก ทั้งที่ยายบนไม่ได้เฮ็ดหยังให้เลย เขาก็ถ่ายคลิปเฮ็ดคอนเทนต์ของเขาไป เขามีหยังเขาก็เว้าไปแม่นบ่มีอะไรเราก็พูดไปมีอะไรเราก็ลงไปเป็นคอนเทนต์ของเราไป แต่เขามาเบิ่งแล้วเขา สิเป็นสิตายไหมพี่น้อง จะเป็นจะตาย เขามาด่าเขา อีกะหรี่อีหยังประมาณเนี่ย ต่ำตมมากความคิดต่ำตมมากบอกเลยว่าต่ำตมมาก เอาไปเฮ็ดหยังไห้ เอาไปเฮ็ดหยังไห้จังว่าสิมาด่าเขาอีกะหรี่อีนั่นอีนี่ สงสัยเป็นอาชีพเขาหรือเปล่าไม่รู้ อาชีพของเขาเปล่า แทบจะทุกคลิปเลยอ่ะ มีอยู่คลิปนึงอ่ะ น้องนี่อย่างหลังเรามา ได้มันด่ายาย ยายมันเหม็นด่ายายไปเออมันด่าโลดกันเลยว่า อีกอกอนี่แหละอีกอกอนี่แหละเสียงว่ากอกอนี่แหละ ได้มันด่ายายทั้งว่า มันด่าโลดเลยบางคน วันนี้มันก็มาด่าอยู่ตลอดคือเรา มาตอนนั้นเขามาเบิ่งคลิปใจบางสิอีกอกอ อีกอกอแล้วก็เฮ็ด55สติกเกอร์หัวหล่อเขา ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเดือดร้อนนะแต่เขาว่าเดือดร้อนของเขาเอง อกแตกตายในแม่ เดี๋ยวบนมาอกแตกตายในแม่ เบิ่งคลิปเขาแล้ว เบิ่งคลิปเขาแล้วเหลือใจนะพี่น้อง เบิ่งคลิปเขาแล้วเหลือใจกะบ่มีคำสิเว้าบ่มีคำสิเม่นนะ ด่าอย่างเดียวอีกกอเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยอีนางเอ้ยอาชีพมึงเนาะกอกอน่ะ อาชีพของนาง นางย่านคนบ่ฮู้ นางย่านคนบ่ฮู้ว่านางเป็นออกเป็นกะหรี่ นางก็เลยมาบอกคนอื่น กกว่าซั่นว่าก็สิว่าเจ้าของตัวเนาะ อีกกแหม เพราะว่ายายบนบ่ได้เป็นแม่ยายบนสิรับเฮ็ดหยังแม่นบ่ กินเจ้าบีปลาดุก ผู้บ่าวหลายหลายเด้พี่น้องผู้บ่าวผัวเขา เดี๋ยวผู้บ่าวผัวเขาเต็มมือคืออยู่ ลูกเมียเขาก็มานำเด้อพี่น้องเด้อบ่มาสิมาได้ง่ายๆเด้อผัวน่ะ ผู้มีลูกมีเมียผู้มีครอบครัวเขาเจ้าก็เอาครอบครัวมานำประมาณนั้น ก็ลงคนเขาเจ้าก็ เจียมเจียมเตรียมตัวอยู่ มันสิเอากันได้ง่ายๆดอก กะหรี่ก็บ่แม่นสิขายตัวได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ส้มตำปลาเผา มันเป็นอาหารหลักของยายบล กินอย่างอื่นมันก็บ่แซ่บพี่น้อง ว่าดนตรีใครอยู่มันมีดนตรีมันมีเสียงเพลง แต่มีเสียงเพลงนำก็เรียบร้อยยายบลต้องย้ายหม้อง เครื่องท้องก็เฮ็ดนั่นบักพร้าวก็บ่ทันได้กินจักหน่อยอยู่บัดตายแล้ว ตายแล้วได้กินเบิด มานั่งกินอยู่บ่อนใดก็เหลือ เรือใหญ่เรือสำราญมาแค่2 มื้อนี่ไปละ มา2 มื้อ ยังไงเลยหมู่บ้านนี่มาเห็นอยู่ ที่กลับเมื่อคืนน่ะลองออกไปเมื่อคืนนี่ล่ะ ถ้านั่งแถวนี้นะ ไม่มีใครเฝ้าโต๊ะไม่ได้นะคะ ลงมากินซอยเบิดเลย ต้องเฝ้ากินแล้วก็เฝ้าเก็บ ถ้าสมมติว่าเจ้าสิกินแล้วเจ้าสิย่างหนีเรียบร้อยเลยนกมาเมียนให้ นก เป็นโต๊ะเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ต์นกเลยล่ะนกพิราบเยอะแยะพี่น้อง มันก็กินน้ำข้นนี่เหรอวะ สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งปลาดู เดี๋ยวยายบลจะกินเบิดพี่น้อง ปลาดุกอุยเผา ใส่กับน้ำส้มตำนี่แซ่บอยู่ กินไปเบิ่ง กินไปก็เบิ่งส้มทะเลไป เบิ่งคนอาบน้ำเล่นน้ำไปเบิ่งเรือเบิ่งสกีเบิ่งเขาโดดร่ม โอเคอ่ะทุกคน ได้บรรยากาศดี จะบามากินอาหาร มาเล่นน้ำมากินอาหารริมหาดอ่ะ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ คนเดียวก็มาได้ ไม่ใช่ปัญหา น้องบัวเขามีธุระ แล้วบอกก็เลยบ่มีเพื่อน แต่ว่าก็ยากเวียก เวียกหลาย เอาเด้อพี่น้องเด้ออย่าบ่นปิดคลิปเด้อ แบดเบิร์ด พี่น้องแบดเบิร์ด